พบกับผม Toze Channel นะครับกับ Thailand Max ที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่ครับกับเชียงใหม่เอ็กซ์ตร้านะครับผมอยู่ที่ร้าน Barneo ครับ กับชีสเค้กพี่หมี ซึ่ง ต้องมาทานเห็นไหมเขาบอกว่าอร่อย เนี่ยครับ อ่า แล้วก็จริงๆแล้วผมก็เลือกอย่างอื่นด้วยนะ จริงๆอันนี้ก็น่าสนใจ <laughs> ใช่เป็น โกโก้ อ่า ใช่ครับอ่าลองชิมดูแล้วกันนะ อันนี้เป็นเมนูคร่าวๆนะของทางร้าน อ่า พี่หมีนะครับ Barneo Dessert Bar อยู่ถนนสิงหราชซอยสี่นะครับผมในเมืองเชียงใหม่ นะครับ น่ารัก เอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ใช่ อันนี้นี่ให้ดูคร่าวๆก่อน ใช่ครับ โอเค เข้าไปเลย อา ใช่ครับ เย็นๆ โอ้ toilet โอ้โหหมี นี่เป็นพี่หมีใช่ไหมอ่าพี่หมี Barneo ใช่ครับ แมวนะ สวัสดีครับ ใช่ นะ ตรงเก้าอี้ตัวนี้ครับหมีใหญ่มาก สวัสดีครับ โอเค ตอนนี้ อาหารยังไม่มาไม่เป็นไร เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน <laughs> โอเค อ่ามาแล้วครับ โอ้โหน่ารัก ดูสิครับ ขนาดแบบในกระถางต้นไม้ยังมีหมีเลย นี่ สวัสดีครับ
มันส้มแล้วมันเป็นอะไร เอาเอาแม่หรอก
เหลืองหมดเลย ขนาดพัดลมยังเหลือง
ไปหรือยัง
โอ้โห อะไรจะเป๊ะขนาดนี้
เดี๋ยวก่อนนะ
อ๋อ ต้องดึงออกนะครับ ใช่ใช่ โอเคคร่าวๆประมาณนี้ครับ กับที่นะนี่นี่ครับ ร้าน Barneo พักสักครู่ครับ